ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆจากช่องโชคพารวยนะครับครับมื้อนี้โชคพารวยกับพามาตามแนวทาง วัดศรีสุมังนะครับผมวัดศรีสุมัง วัดบ้านโนนจำปาเนาะครับผมก็ นี่ก็เป็น พระเนาะครับผมพระประธานที่ว่า ได้เฮ็ดพ่นสีเนาะครับผม ครับบารมีใหญ่เกิดแล้วนะครับผมนี่แหละครับ คำว่า สะพานบุญให้กับ เอฟ ซี นะครับผม ขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ว่า ไอ ให้ปัจจัยมาละมาเฮ็ดเป็นเจ้าภาพนะครับผมเป็นเจ้าภาพสร้าง พ่นสีพระประธานนะครับผม เกิดขึ้นแล้วครับเด้อครับแม่เอ้ยบาดนี้เฮาก็สิ ขอให้แม่ได้โชคได้ลาภเด้อครับเด้อได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ปีนี้แหละครับผม ปีนี้มืออื่นนี่แหละครับผมได้โชคก้อนใหญ่เนี่ย เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับผมที่ว่าเขามารับชมคลิปนี้เนาะครับผมได้โชคก้อนใหญ่แท้มืออื่นเนาะครับก็สิได้พาไปเบิ่ง แนวทางของ พระอาจารย์เนาะครับผมวัดศรีสุมังเนาะครับผม นี่เด้อครับเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเอา เอาบุญมาฝากเนาะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ทุกคน เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี โชคก็เลย ครับ โชคก็บ่มีทุนเนาะครับมีแต่แรงเนาะครับผม เอาแรงใจช่วยเนาะครับผม ครับเดี๋ยวก็สิได้พาไปเบิ่งแนวทางของพระอาจารย์เนาะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเด้อกด แชร์รัวๆด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยแล้วก็เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับผม ครับผมก็สิได้ไปเบิ่งแนวทางเลยครับผมครับผมตามมาเลยครับ
ห่วย ข้องน้อยบ่อาจารย์บ่ดังบ่
ของมันมันต้องท้องเหลืองมันดัง
อันนี้เป็นท่องอีหยังครับ มันหน่อยมันเลยสั่น
จานนู้นเขาเอาจานนู้นเขาล่างไปมัน
อ่ะสาธุ
เออถูหูเลย
โชครูปบ่ดังเนาะครับผม
โชคลูกมัน
โชคโชคโชครูปแล้วครับ โชคโชคบ่ดังครับผม <laughs> กับว่าท่านได้ได้บุญหลายเนาะครับผมเพิ่งได้มาเฮ็ดครับผมก็ รอไป ชมพร้อมๆกันเลยครับ
บุญบุญเอฟซี
ครับก็ได้เป็นสะพานบุญให้กับ
อ๋อ
เอฟ ซี ครับผมครับว่า นี่เนาะครับ
ครับนี่ก็เป็น
แนวทาง
อาจารย์เฮ็ดเฮ็ดไว้ทาเลยเนาะครับนี่ อืมอาจารย์เห็นเป็นตัวใดเนาะครับนี่สิให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาเด้อตัวบักใหญ่
มันจะตกเด้อโทรศัพท์
เบิ่งแล้วมันเป็นคือเลขสามตัวพุ่นเด้ออาจารย์อยู่นี่
เนาะครับผม
เอาไว้เอาไว้เอาเจ็ดหกสอง ซุปมัน
เจ็ด หกสอง
แม่นซุปมันเบิ่งเจ็ดหกสองนะแต่ว่าแต่คนสิเบิ่งเอาดอกว่าแต่ว่า
มันอยู่นำกันบ่ครับอาจารย์
บ่มันแยกตัวตัวมันแยกออกตัว
อ๋อมันมันเป็นคือเป็นคือหัวพญานาค
ตัวแยกอยู่หั่นล่ะตัวนั้นที่นั่นมันเทียนอยู่นี้มันแยกไม่หนี
อ๋อ
นี่ได้ว่า ว่าตัวนี้เป็นหกที่แรกแต่ว่ามันขดเหมือนนะ
ตัวนี้เป็นเจ็ดได้ผมว่าอาจารย์นี่
อืม เมียนเจ็ด
เจ็ดบางอย่างคักเลยนี่
เจ็ดแล้วก็หก
มันหักมานี่เด้
เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่หกได้บัดทีนี้
ครับ
หักมานี่แหละมานี่แหละมันเลยแปลกอยู่เนี่ย
อาจจะว่าเป็นหนึ่งเจ็ดหกบ่อาจารย์
มันเขียนย่อยแต่ผลก่อนเด้มาพี่เด้แล้วมานี่มันมาย่อยนี่เด้
กับ ตัวไหน
อ๋อเทียนย่อยตัวหุ่นมาก่อน
มาพี่
อันตัวนั้นมันสุดตัวนั้นน่ะสุดตัวนั้นตัวสุดท้ายสุดสุดตัวนั้นสุดตัวนั้น
อ๋อ ครับ
อ๋อตัวสุดท้ายได้ตัวพุ่น
ตัวมันแตกออกเพราะตัวนั้นตกตกเย็นตัวมันแตกเลย
อ๋อ
เขียนเบิดคือเขียนเบิดอยู่หันน่ะนะ
อืม
อ๋อหมดจะพุ่น
เออเบิดอยู่หันก็จะออกอันนี้มันมาจังซี่
ตัวนี้มานี่เจ็ดลงมานี่หก
บ่ได้เฮ็ดเด้ว่าปล่อยมันไปเองเด้
อาจารย์ปล่อยเองนะครับเดิน ได้ อาจารย์เห็นเป็นสองเจ็ดหก
อืม ไอ้ตัวเจ็ดหกก็อัน
มีสองเจ็ดหก แต่ผมบอกว่ามีเป็นหนึ่งเจ็ดหก ก็สิมีสองชุดเนาะก็สิได้จดไว้ครับผมหนึ่งเจ็ดหกและสองเจ็ดหกครับผม
แต่ว่าคลิปบ่แต่ว่าคือเพิ่นเคยไปเอาที่บ้านดอนนี่คลิปนี้เปิดเดี๋ยวน้ำมนต์เอาอยู่หม้อง ดอยปราสาทไปบ่
ไปตอนไหนครับ
บ้านบ้านดอบ้านดอน
ไปเมื่อนี้บ่
แม่น
สิบ่ค่ำบ่ครับอาจารย์
เอาคำไหนไก
บัดรอ
คำก็สิเจ้าก็กลับไปบ้านก็สิคำเอาตัว
ค่ำแล้วอาจารย์ ถ้าถ้านัดมามาตอนเช้าอาจารย์ งวดหน้าเอาต่องวดเลยครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นถือทุกงวดบ่อาจารย์ถามอาจารย์ก่อนบัดทีนี้เพิ่นเพิ่นถือทุกงวดบ่ครับอาจารย์ เพิ่นถือทุกงวดบ่อยู่บ้านเรา
บ้านดอนบางทีเฮาไปวัดหลวงพ่ออั่นต้นตะเคียนนั่นเด้
อ๋อต้นตะเคียน
มันผิดแต่บ่เฮา
อ๋อวัดต้นตะเคียน
คืออยู่ที่นี่เฮา แต่ก่อนอาจารย์อยู่หั่นแต่ก่อนเด้อาจารย์ไปเฮ็ดอั่นกุฏิศาลาให้เพิ่นเฮ็ดพระให้เพิ่นแล้วอาจารย์ได้มาอยู่นี่
ครับ ครับ
เพิ่นก็เลยเอามาอยู่แทนเพราะว่า
อ๋อที่ว่าต้นตะเคียนใหญ่
เพราะว่าอยู่นี่มันก็บ่มีพระอยู่
ครับ
บัดนี้ก็เลยเอาให้มาอยู่นี่
ครับ
ก็เลยให้เพิ่นอยู่หั่น วันนี้อาจารย์ได้อาจารย์ได้ปล่อยตะบุญมาไปเยาเฮ็ดอยู่เถอะอยู่
อืม
แตะกอนเหมือนเพิ่นตายหลวงพ่อนี่ดังในวัดที่ว่าวัดบ้านรอ
ครับ
ที่ว่าบ้านรอ
อ๋อเพิ่น
เพิ่นดังมันถึงเรียกบอกเลยเพิ่นแก้กรรมแก้ของคนตะวันถือเรียกดีมาขอ
อื ม
ครับ
เพิ่นโอ้ยแล้วป่วยรถตกน้ำแล้วตายรถตกน้ำในน้ำมันตายนะ
อ๋อรถตกน้ำ
อืม
มันออกบ่ได้
ครับ
อ๋อ
หลวงพ่ออยู่บ้านนั่น แต่หลวงพ่อท้องหลวงพ่อหยังดอกหลวงพ่อมันดังเด้
ครับ
อันนี้แต่มันมันอยู่ไปหันมันเป็นหม่อง
เพิ่น
หม่องพระมาพักธุดงค์อยู่มันมีผู้ปั้นพระฤาษีอยู่หันแล้วก็
ครับ
ครับ
เป็นโพนเป็นรวงที่คลองน้ำอาจารย์ไปเรียกอยู่หัน
ครับ
ตะพูนดำนั่นคือถืออยู่แต่ไม่ได้ไปตะเกียร์กับปันนี่แหละ
ครับ
อืมแปล
อืม
แต่ไป
ว่าถ้าอาจารย์ไปนี่ถูก
แต่ว่าไปพุ่มดีไปว่า
ได้เลยแม่นบ่ครับ
เย่
ที่ว่าได้
อืม
ไปพุ่มมันมันก็ไม่มีคนกวนเนาะ
ครับ
งวดนี้มันบ่ทันแล้วมันจ่อมืออาจารย์ บ่งวดหน้าเอาต่องวด
อืม
ต่องวด
อืมอ๋อมาเตรียม
มื้อใดอาจารย์ว่าง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรมาถามอาจารย์ก็ได้มาแต่เช้า
มันคือมันไกลกันได้สองหม่อง
ครับสองครับ
หม่องกัน บ้านล้อก็บ้าน ป้าไหวบ้านเดียวกันนั่นแหละ
อืมบ้านลอกกับบ้านป่าหวาย
อ๋อบ้านเรากับบ้านป้าวาย ครับ
แต่ว่าบ้านป้าไหวมันตะเคียนนั่นจะบ้านบ้านนี่เธอนี่บ้านทับต่อไปเรียกหอยแสงแม่ว่าคนถือมาเลี้ยงที่นี่แหละบวงสรวง เพิ่นตึกเรียกตัวตะเคียนเป็นตูบเสียก
อ๋อ
มันออกเจ็ดหานน่ะ
เจ็ดห้า
ครับ
อืม
แต่งวดที่แล้วไปขออยู่วัดร้างได้เจ็ดเก้าเพิ่นเป็นเลขดังเนาะอาจารย์ได้ซื้อบ่ได้
อืม
ได้ไปขอใหม่ขอให้ได้สามงวดสามงวดติดมันต้องมีจักงวดอะที่ซื้อได้เนาะ
อืม
อันนี้ได้อิหยังก็สอง
สองศูนย์สี่
ศูนย์สี่
นี่อันนั้น
อันนี้ซื้อยากแล้วครับตัวนี้ผมไปหาอยู่มื้อเช้านี่ผมว่าสิซื้ออยู่ในป้ายทะเบียนไปหาแล้วบ่มีเพิ่นว่า
แต่ว่าเน้นเน้นไปให้เด้อเน้นไว้ล่างอาจารย์อาจารย์ที่จะได้เน้นถึงอาจารย์
ตัวตัวใดครับ
อาจารย์เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
อ่าเจ็ดสองหกกับหกนั่นละเจ็ดสองหกสองเจ็ดสองหกกันละ
อืม
ตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าล่างแต่ว่าล่างมึงเอาออกไปแล้วพุ่น
เจ็ดหกสอง ครับ
ที่มันตกไปแล้วเอาทิ้งแล้ว
เอาเจ็ดหกสองนี่เนาะครับ
แต่ว่าเอาถิ่มไปแล้วนี่ อันเอาออกแล้วนี่ทุกคนเป็นที่ตัวนี้เอาถิ่มไปแล้วแต่ตีเป็นเป็นหาเป็นล่างศูนย์หา
อ๋อรางศูนย์ห้า
อืม
บนเจ็ดหกสอง
เจ็ด หกสอง
อ่า
ครับบัดนี้สิจดก่อนเด้อครับเด้อขออนุญาตเอฟ
ล่างหาศูนย์
ซี ครับ
ศูนย์หา
รางห้าศูนย์
ตัวเดียวอะล่างตีเน้นเน้นนะล่างศูนย์หา
ศูนย์ห้าเนาะครับ
ทุกมาจายกับอาจารย์อาจารย์ก็บอกเจ็ดหกสองแต่ว่า
ครับ
ตัวล่างไม่ได้บอกเอาเองบอกเอาเอง
อ๋
ครับ
เบิ่งเอาเอง
อ
อ๋อเบิ่งเอาเอง
อาจารย์บอกแค่นั้นไม่ได้บอกตัวได้หรอ
ครับ
ครับ
อันนี้เป็นโค้งสุดท้าย
สมบัติมาไม่สมบัติมาเอาเองสมบัติมาเอามีแต่เอาเลขสูตรเลยสิกับกับอันแม่ศิลามก็ไปในบาทไปยังในบาท
โค้งสุดท้าย ครับ ครับ ไปเบิ่งแม่สินราม
ถ้าว่าเลยถ้าว่าเลขออกเจ็ดถ้าว่าเลขเจ็ดหกคือกันใช่ป่ะ
อ๋อเจ็ดหก
พอดีพอดีเจ็ดหกวิ่งนี่ปุ๊บอาจารย์ได้ป่ะนะ มือเดียวกันได้ได้เฮ็ดอ่ะพอพ่อพ่อเขาพ่อพ่อกลับบ้านอาจารย์ได้ป่ะเอา
ครับ
ขันบอกจากใครมันคือกันดีขันบอกดูคำคำอาจารย์อยู่นี่
ครับ
บอกโอเคเลยป่ะ เราเทียนบ้างไหม คำตรงกับญี่ปุ่น ขอกับอยู่เที่ยหายได้ถึงเลขหายมาอันไม่ถึงล้านเลยจะได้ว่าไม่ได้ถือเที่ยจะได้สั่งว่าสั่งมา
ครับผม
มันได้ออกกันล่ะเพื่อนเลย
อืม ครับผม อันนี้เอื้อนว่าจังไหนก่อพระอาจารย์
หืม
แม่แม่หยังเกาะ
งาม
แม่ศิลาม
อืม
แม่ศิลามอือ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม นี่เนาะครับ โอ้ นี่เนาะครับผมก็เบิ่งเนาะครับผมซอยกันเบิ่งเนาะครับผมว่าได้ แนวทางตัวใดเนาะครับผม หมุนหาตัวเลขกันครับบัดนี้ โอ้ตัวงามครับครับ เลขมันตรงกันบ่อาจารย์นี่
อืมตรงกัน เพิ่นเอาออกวางตัว
ก็ถามมาเบิ่งพร้อมๆกันนะครับเด้อว่าจะได้ ตัวใดเนาะครับโชคก็ เบิ่งบ่เป็นเนาะครับ <laughs> ถ้าเลข ครับผมรอไปชมพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
ออกเพิ่นบอกมากอะเลยมาตรงกัน ใบโพห้องสามใบ
คลิปเดียว <laughs> ลงคลิปเดียวเลยครับเวลามันหน่อยนะครับผม
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะแต่ว่า <coughs> บอกมาเพิ่นได้จังที่เพิ่นมานี่
ครับอ๋อ
เพิ่นมาจังที่ <coughs> เหมือนมาจังที่ สองตัวนี่สองตัวมานี่เปิ๊บมันบ่
ครับผม
เฮ็ดทีแรกเฮ็ดทีละตัวเด้
อ๋อเฮ็ดทีละตัว
บัดสุดท้ายบัดจบพวกพอสไว้มาเบิดแต่คนนี้มันเลยเป็นเจ็ดตัวนี้ นี่คือกัน
อืม
ตัวนี้คือกัน
อุ้ยหักซ้ำ
โอ้หักซ้ำ อ่ะมาเนี่ย
โอ้ นี่นะครับ
มาเนี่ย ตัวนี้ไอ้งอมานี่เห็นบ่
ไลฟ์สด
อ่าตัวนี้
สดจะคิด
ตัวตรงกัน
อ่าก็เข้ามาเบิ่งใส่กันนะครับเด้อว่า
หัก
เอฟ ซี เห็นตัวใดเนาะครับผม
หักเนาะ นี่นี่สี่เด้ นี่สี่มาเถาะ
อืม
มาสี่มาเถาะนี่ แต่ตัวนี้สอง
ครับผมสอง
ตัวนี้สองแท้ๆนะ สอง
หนึ่งบ่ครับอาจารย์หนึ่งศูนย์สองบ่
อันนี้แต่เจน่าเบิ่งเอานะ
เออ ครับก็เบิ่งเด้อครับเด้อพิจารณาซอยกันเนาะครับว่า มีตัวเลขใดเนี่ยเนาะครับผม
มันคือกัน
ครับผมช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมชอบก็ซื้อนะครับผมไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็
เออว่าบ่อัดอาจารย์บอกเด้อเพราะว่ามาเฮ็ดแล้วบางทีเด้
ครับ
อัดบ่นี่
อัดอยู่ครับเดี๋ยว ถ้ากล้าก่อนก็ได้เพราะว่า กล้าไลฟ์สด
เพราะว่า
อ๋อ นี่ได้
มาขอปั๊บบัดนี้อ่ะคันยื่น
มันมันหักบ่ครับอาจารย์อาจารย์ได้ตัว
แม่นครับ แม่น ครับก็เลยว่าอัน ถ้าแม่นว่าอันอยู่นี่กับอยู่พุ่นคือกันเพราะเฮ็ดเสร็จแล้วตอนค่ำเลยไปพุ่นคันคือแต่อยู่คือตัวตัวอยู่นี่แสดงว่าเลขตัวคือกัน
ครับ
แม่ชิลามบอกขอขอเพิ่น บอกลูกบอกหลานให้เด้อบ่ถือหลายเที่ยเราสิสร้างวัดสร้างว่า บ่ได้กินบ่ได้บงบ่บ่ได้บวงสรวงมันได้ลูกหลานมา
ยาสิลาม
จะได้กินเนี่ยเพิ่นออกตัวนี้เพราะว่าจิตมันขึ้นตัวพุ่นออกเจ็ดคือกัน
อ๋อเจ็ดคือกัน
สองเจ็ด
เดี๋ยวสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอยู่ครับอีกทางหนึ่ง
สองเจ็ดหกนี่เพื่อนบอกออกเองเด้เพื่อน
สองเจ็ด
อืม แต่ไอ้ตัวตัวฝุ่นตัวตัวใหญ่เนาะครับ
อันนี้
ตัวนี้มันมันน้อยเนาะครับผม
บาทเด้บาทมันบาทที่ที่ได้ตัว
เออเฮ็ดเทละตัวเนาะครับเฮ็ดอยู่ในบาตรเนาะครับผม
เฮ็ดทีละตัวเพราะว่าอยู่ในบาตรน้ำมนต์
ขอบนเด้อนี่แม่สิลามนี่ก็ เอาอาจารย์ขอแล้วเจ้าขอเองวางนี่
อ๋อให้ผมขอเองสองตัวบ่ครับอาจารย์
อ่าอ่าอ่าแม่น ก็ขอแล้วคันคือกันกับแม่น
สาธุ ผมบ่ทันได้บอกยาอยู่บ่ทันได้
เพราะว่า อ่าให้ลูกให้หลานมาเอาเอา
อธิษฐานให้ยาอยู่
ให้ลูกให้หลานมาแล้วก็ขอเพิ่นอยู่ช่องไหนก็ให้เพิ่นได้
สาธุ
วางอยู่นี่ล่ะเพิ่นได้คือกัน
ยาเอ้ยลูกหลานมาขอโชคขอลาภ อยากเฮ็ดอยากสร้างช่วยอาจารย์ทางวัดทางว่าหรือว่าสะพาน ที่ย่าอยากได้ ก็ขอให้ย่ามาดุล เป็นตัวเลข อยู่ในบาทน้ำมนต์ของอาจารย์ งวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ให้เพิ่นได้
คือมื้ออื่นวันพฤหัส
คือกันบ่
ก็มาขอสองตัวล่างครับผม ขอแค่สองตัว ขอให้ได้ ขอให้เขาเด้อย่าเด้อลูกหลานก็ได้ อาจารย์ก็ให้ ก็ลองเฮ็ดเบิ่ง <laughs> ว่าสิเป็นตัวบ่ เอาเทละตัวเนาะครับอาจารย์
เออแม่น
อ่ะเทละตัวครับผม มาเบิ่งกันสดๆเลยว่าสิเป็นตัวเดียวกันโอ้เพิ่นแล่นเร็วแล้ว
เพิ่นสิเป็นเพิ่นเองเพิ่นสิแล่นเพิ่นเองเพิ่นดอกเพิ่นสิบอกเองดอกคันเป็นเองก็สิได้เองดอกท้ายโลด
มันไปของเพิ่นเองเลยเด้ครับ อ่ะ
เพิ่นว่าคันถือเดี๋ยวสิได้เลี้ยงให้ปลาได้คือกันเบิดล่ะแม่อ้อยก็มาก็คือกันก็ได้คือกัน
เบิ่งเลย แม่นครับ คันได้ก็มีการมีเลี้ยงมีไหว้กันครับ
แม่ อ่า อันนี้ลูกหลานเพิ่นมาขอเพิ่นมักลูกเด็กน้อยมาคนแต่หน้าดอกมาดอกอาจารย์ขอดูแล้วก็เลยโยมขอเบิ่งบารมีก็สิต่างกัน
ครับ
คือกันก็ได้คือกัน โอ้คือสามตัว เอาดีแม่เอ้ยให้เกิดเด้อโชคเกิดลาภ ผู้สร้างผู้แปลง
เอา เลี้ยวแล้วบ่ <laughs> เศร้า
เอาเอา
อืมได้สองตัวได้แล้วได้นะอาจารย์ ได้แล้วครับ
เที่ยเดียวเลย
หกสาม
เที่ยเดียวได้เลยครับผม
<laughs> หลุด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 เลย
โอ้ยาคือให้เร็วครับแท้
สามหก
เร็วล่ะ โอ้สาธุ
เลี้ยวละ
โอ้ผมบ่ทันได้ตั้งกล้องเสร็จอยู่เสร็จล่ะ
อืม
เอาว่าที่นี่
ตั้งงั้น
โอ้ยาให้แล้ว
สามหก
บ่พอ
บ่ทันได้จังใดอยู่ครับวางปุ๊บเสร็จเลย
บ่ บ่พอ สามนาทีนะครับไหลหลุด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 เลยครับได้มาแล้วสองตัวนะครับผม
สองตัว ใช่
นี่เรียกเพิ่นได้เรียกคนไทยมันบ่
สามอย่างน้อบาดนี้
มันบ่คนไทยเพิ่นเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์เพียงท้าย
อันนี้สามอันนี้หก
ครับ
สามหก
สามหก
สามสามหก
สามหก
อืม
สองข้างนั่น
ได้เร็วครับ
สามหก
ไหลหลุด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 เลยเนาะครับผม
เสร็จเลยครับผมรอบเดียวผู้ใดเบิ่งท่านกับท่านเมื่อกี้นี่ บ่มีการตัดต่อเลยครับเรียนวื่นเที่ยเดียวเลยครับ เนี่ยขอสองตัวแยกออกตัวให้พร้อม สามหก กาจด
สามหกเราแต่คนจะเบิ้ง หักมั้งสีแต่ว่าหักกัน
ครับ
แต่ว่าขันแต่ว่าตามหลักสุดเทียนแหละสุดเทียนสุดปุ๊บไปเลย
ครับ
เทียนสุดแล้วค่อยนั่น หกสามศูนย์บ่นี่ไง
อืม
สามหกนะสามหก สามหกสามเก้าอ่ะ
ตัวนี้ที่เป็นเลขหกแต่ มันเป็นเก้าก็ได้หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันนะ
แม่นครับ
ของอาจารย์สามตัวนี้ตัวใดครับอาจารย์อาจารย์ว่า
มันก็เพิ่นก็เอาไปแล้วญี่ปุ่นชื่อกันนั่นแหละ
นี่ไหมครับอาจารย์อาจารย์ว่าตัวใดครับ
อืม ขอเป็นดูเถอะ
ว่าแม่นนี่ไหมครับ <laughs> ที่อาจารย์ได้นี่ไหมครับสามตัวนี่ไหมครับอาจารย์
สามตัวนี่ไหมอาจารย์
ตัวนี้เห็นสามตัวนี้เห็น
นี่ไหมครับ
อันนี้มันของเพิ่นแต่ไม่หอมเอาไปแล้วนี่มันเป็น
อ๋อ
เป็นเจ็ด หกเจ็ดหกเจ็ดสองคือกันตะพุ่น
หก
หกเจ็ดสอง
หกเจ็ดสองอ๋อเป็น
ตัวคือกันเลย
อ๋อตัว
แต่บางคนก็เบิ่ง
คือกันอยู่คน
เดียวกันนะครับ
ตัวนี้ก็หกหนึ่งหกศูนย์ตัวนี้
ครับผม
แต่มันเป็นสิละ แต่ว่าก็สิคันมันบารมีเพิ่มก็สิขอเพิ่นตัวหนึ่งเพิ่มตัวนี้
เพิ่มตัวหนึ่งบ่ครับ
ไอ้เพิ่มตัวหนึ่งอ่าบ่ได้บอกยากตัวสองเขียนได้เลยนั่นโลด
อ๋อ อันนี้เป็นสามหกเนาะครับสองตัวแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
อ๋อแม่สิลามเด้อเดี๋ยวตัวหนึ่งกันเด้อ
อาจารย์จะเฮ็ดให้ก็อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
เป็นเรื่องเป็นป้ายบอกเพิ่นบ่ได้มาขอนั่นดูดอกไฟเพิ่นโชคลาภช่องเพิ่น พารวยคนเขาหลายๆเด้ออันได้ตามที่บอก อันเขากับเขากับบ่เขาก็แล้วแต่ อ่า สุดเทียนพุ่นละ
ยังเด่นอยู่น้ำเนาะ
ปลา ปลาบืนน้ำ
ยาสินลาม ถ้าเบิ่งตัวสุดท้ายครับผมว่าอยู่ตัวใด
เอาคันสิให้บ่คันบ่ให้ก็อยู่เท่านั้นล่ะ บ่ให้ก็เฮ็ดบ่ต้องเรียน บ่ต้องเรียน
บ่เรียนแล้วครับ
เรียนต้องเรียน ไป เอาเรียนดอกมาดูสิเป็นหยังเลขศูนย์ก็เลขหยังก็บอกดู ปู่ย่าก็ได้ โอ้ย โอ้ยทาง ไปทาง ให้สุดๆเด้อเรียนสุดๆเลยสุดถึงขุดบาทน้ำมันพุ่นละ สวดบ่ยังดอกให้บอกเองเขียนเองเรียกคนโบราณ คนโบราณเขียนเลขปึ้ง เอาสุดไปอ่ะ มันหัก ตัวนั้นหัก หักไถ่มัน สุดแล้ว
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 บ่ไปนะครับ
แต่บ่ไป
บ่ไปครับ
สองตัวขอสองตัว
ขอสองตัวครับผม
ได้สองตัวอีหลี
ตัวสามก็นันตจารย์เราตัวสามก็จะเป็น เป็นแปดตัวนี้สองอัน
อืมเป็นแปด
แปด สามหก
แปดสามหกเนาะเพิ่มแปดเข้ามาครับผม
แปดสามหกหรือขีดหนึ่งก็เป็นหนึ่งก็ได้เลยนี่
ครับ
หนึ่งหนึ่ง แปดสามหกหนึ่งสามหกไป แล้วมันละหกตัว หนึ่งสามหก เนี่ยมันเลขแต่เขาจะพิจารณามึงเอาหน่อยตัวนี้
หนึ่งสามหก
เนี่ยก็เบิ่งแล้ว อันนี้ที่อาจารย์บอกคนไปอันนี้เจ็ดหกสอง
อืมเจ็ดหกสองบอกไปแล้ว
บอกบอกมันไปแล้วเจ็ดหกสองเจ็ดหกสอง
อ๋อพอดีไป
แมนครับอันนี้มันของเพิ่นมันสองตัว
ครับ
เป็นหกหก หกหกหรือเก้าเก้า
สินลาม
ครับผมนี่ก็ได้มา ตามแนวทางเนาะครับผมวัดศรีสุมังเนาะครับผมก็สีได้ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับผม ที่ว่าอ่างน้ำมนต์เนาะครับผมพระอาจารย์เพิ่นเฮ็ดมาเองนะครับเด้อเฮ็ดเนาะครับผม หยดน้ำตาลเทียนเนาะครับผม ได้มาตามนี้เนาะครับ เจ็ดสองหกเนาะครับผมกับห้าศูนย์เนาะครับผม เจ็ดสองหกกับห้าศูนย์ครับผม อ่างน้ำมนต์เนาะครับผมสำหรับอาจารย์วัดศรีสุมังเนาะครับผม อันนี้ก็สีได้พาไปเบิ่งแม่ แบบนึงนะครับเด้อ แม่ศิลามนะครับนี่นะครับ แม่ศิลาม หนึ่งสามหกกับสามเก้านาะครับผม พอดีว่ากล้าเนาะครับกล้าเพิ่นขอเนาะครับขอสองตัว ญาเพิ่นก็เลยจัดจวดแป๊บเดียวเลยครับเสร็จเลยครับได้เลย สามหกนาะครับผม เลขหนึ่งนี่พระอาจารย์มันย่อยเนาะครับผมย่อย เบิ่งอาจจะเป็นเลขหนึ่งหรือ เป็นเลขแปดเนาะครับผมก็เข้าไปชมคลิปได้เด้อครับเด้อพอดีว่า ก็ได้ถ่ายต่อเนื่องเนาะครับผม อ่างน้ำมนต์กับ ย่าศิลาเนาะครับผม ถ่ายต่อกันเลยพอดีว่าก็ ย่านมันบ่ทันเนาะครับผมก็เลยถ่าย เอาแนวทางสองแนวทางมาฝากกับ เอฟ ซี เลยเนาะครับผมก็ ถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยด้วยครับเด้อ ครับผมบานนี้ก็สิได้เดินทางกลับนะครับผม เดินทางกลับ กับไอ้ หนองหานเนาะครับผมจากนี่ไปก็สิประมาณร้อยกว่าโลนะครับผมก็สิได้เดินทางกลับบ้านครับผม ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับโชคพารวยด้วยครับเด้อครับผมโชคพารวยก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ